รวมโปรวิตามินซีพิกัดไอเทมผิวดีผิวใสพลาดไม่ได้ค่ะ มาเริ่มกันที่วิตามินซีพลัสซิงของไวต้าเทคตัวดังค่ะ ตัวนี้เขาขายดีมากๆเลยค่ะ ยอดขายไป เก้าหมื่น กว่าขวด ปกติขวดละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ตอนนี้เพียง ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคาน่ารักมากเข้าถึงทุกคนค่ะ ตัวต่อมาวิตามินซีพลัสแบรนด์ฟาร์มาเวิลด์ค่ะ ใน หนึ่ง เม็ดมีสารสกัดจากธรรมชาติหลายชนิดและวิตามินซี เน้นๆเลยนะคะ ไม่พอยังมีซิงค์อีกด้วยค่ะ หนึ่ง ขวดมี สามสิบ เม็ด ตอนนี้มีโปรราคาดีมากขวดละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ตัวถัดมาวิตามินซีจากแบรนด์เดอะเซนตัวฮิตอีกตัวค่ะ เพราะยอดขายร้านเขาไป ห้าหมื่น กว่าขวดแล้วกับราคาจึ้งๆเพียงขวดละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น หนึ่ง ขวดทานได้ หนึ่ง เดือนเลยนะคะ ตัวนี้วิตามินซีแบรนด์วิตามินพลัสค่ะ ใน หนึ่ง เม็ดเป็นวิตามินซีจากสารสกัดธรรมชาติ หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลยนะคะ และราคาก็เลิศมากค่ะ เพียงขวดละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จากปกติ ห้าร้อยแปดสิบ บาทเลยนะคะ ตัวสุดท้ายของวันนี้วิตามินซีพลัสของแบรนด์วิตามินเวิลด์ใน หนึ่ง เม็ดเขามีทั้งวิตามินซีและสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆ เช่นอะเซโรลาเชอรี่ คามูคามู เอมบลิกา เกรปซีดเป็นต้น และยังมีซิงค์กับวิตามินอีอัดแน่นจุกๆใน หนึ่ง เม็ดเลยค่ะ ปกติขวดละ สามร้อยหกสิบ บาท โปรตอนนี้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น และนี่ก็เป็นวิตามินซีราคาสุดคุ้ม ห้า แบรนด์ที่อยากแนะนำให้ทุกคนค่ะ พิกัดอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างเช่นเคยนะคะ ครั้งหน้าจะมีโปรโดนโดนอะไรอีกจะมาบอกต่อให้นะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ